นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกันทุกคน ทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการธรรมะก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสมุห์ประเสริฐ เสฏฐปุตโตจากที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ บ้านสำโรงตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย เป็นประจำทุกค่ำคืน ก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูกปลูกฝังความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนา นำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยกนำมาบอกข่าวเล่าธรรม บอกข่าวเล่าแจ้งเท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมี โดยได้ถือสโลแกนว่าตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์สัมมาเพื่อประชาบนแผ่นดิน ประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดา เพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรม นำสิ่งดี ในค่ำคืนนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับค่ำคืนของวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็เป็นค่ำคืนหนึ่งอีกที่อาตมาภาพจะได้เชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้มาเอาบุญด้วยกัน สองทางด้วยกันนะโยมนะ เบื้องต้นก็ต้องขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป เราก็เจริญพรต้อนรับญาติธรรมของเราทุกท่านทุกคน มาบุญด้วยกันนะโยมนะโดยเฉพาะช่องทางของการที่จะได้บุญมันมีหลายช่องทาง นะแต่วันนี้จะพาเราท่านทั้งหลายได้มาเอาบุญสองทาง หนึ่งก็คือบุญสำเร็จจากการที่เราท่านทั้งหลายได้เสียสละ เวลาในการมาฟังธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนนี้ การได้ยินการได้ฟังพระสัทธรรมหรือแม้แต่การเห็นพระสงฆ์ก็เป็นบ่อเกิดแห่งบุญนี่บุญเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายอยู่แล้วโยม เพียงแค่เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาชมเข้ามาฟังธรรมในค่ำคืนนี้ ดังนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งเลื่อนอย่าเพิ่งหายไปทางไหน และที่สำคัญอย่าเพิ่งนอนหลับ ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะสาระธรรมะที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะนำมาพูดนำมาเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังในค่ำคืนนี้ นะฮะต่อเนื่องจากธรรมะเมื่อวาน นะฮะ สาระธรรมที่จะนำมา พูดให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังในค่ำคืนนี้เป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตตอนที่สองนะโยมนะ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข เราจะใช้ชีวิตยังไง ในยุคสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ ยุคแย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ยุคที่คนเห็นแก่ตัวกลัวเสียเปรียบเหยียบย่ำ นะทำลายซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้มีคำตอบมีข้อคิดให้โยมได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนี่คือบุญประการที่หนึ่งนะโยมนะ บุญสำเร็จจากการที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังเราจะได้ฟังเรื่องใหม่ ใส่ใจในเรื่องเก่าบรรเทาความสงสัยมีจิตใจที่มั่นคงแล้วก็ไม่หลงผิดในการดำเนินชีวิตประจำวันนี่คือบุญประการที่หนึ่ง ส่วนบุญประการที่สองโยมบุญสำเร็จจากการที่เราท่านทั้งหลายได้แชร์ธรรมะของพระอาจารย์ไปยังกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ก็ดีไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ก็ดีหรือช่องทางอื่นๆก็ดี รักใครชอบใครหวังดีปรารถนาดีต่อใครนะโยมนะอย่าลืมนะโยมเด้อ แชร์ธรรมะให้เขาได้ฟังด้วย โดยเฉพาะกดไลค์เนี่ยให้กำลังใจ แชร์ไปเนี่ยได้บุญนะโยมนะบุญให้รีบหาเห็นบาปให้รีบหนีเห็นใครทำซึ่งกรรมดีให้เรานี้สาธุบุญ นะฮะ ด้วยกันนะโยมนะ เป็นเจ้าภาพถวายพระมหาเถระ สี่รูปนะโยมนะ รูปละ หนึ่งหมื่น บาท นะฮะก็แจ้งความประสงค์หรือว่าโอนเข้ามาได้เลยตอนนี้เลยนะโยมนะไม่ต้อง รอนะฮะ เจ้าภาพถวายพระมหาเถระยี่สิบเก้ารูปรูปละ สามพัน บาท นะฮะ เจ้าภาพถวายไทยธรรมชุดละ หนึ่งพัน บาทเจ้าภาพ ทุนการศึกษาทุนละ หนึ่งพัน บาท หรือโยมจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาก็ร่วมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์ขึ้นไว้ด้านล่างนี้โยม นะฮะ โอนปัจจัยเข้ามาเลยหรือว่าโยมท่านไหนที่จะมา ตั้งโรงทานหรือว่าเป็นเจ้าภาพโรงทาน มาเลยนะโยมนะเอาบุญใหญ่ด้วยกันสร้างบารมีกับพระอาจารย์เกิดชาติหนึ่งภพใดเราจะได้ไปด้วยกันเจอเจอกันเนาะตอนนี้ให้เข้ากลางเต็นท์กำลังประดับผ้าเอาโต๊ะวางไว้ให้แล้วมาเลยนะโยมนะมาเป็นเจ้าภาพมาเอาบุญด้วยกันใครที่จะร่วมบุญก็ธนาคารที่พระอาจารย์ขึ้นไว้ด้านล่างนี่แหละโยมพรุ่งนี้นะโยมนะปิดยอดการทำบุญในเวลา ในเวลา สามโมงเช้า นะโยมนะ ใครที่ยังไม่ได้โอนก็รีบโอนส่วนใครที่จะโอนก็ให้รีบโอนเลยโยมยังพอมีเวลาอยู่เอาแหละ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะ มาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวอ่ะพิเศษนะโยมนะ รุ่นเถราภิเษกนะฮะ อายุมงคลยี่สิบเก้าปีสิบพรรษาในดงขมิ้นถิ่นผ้าเหลืองพระครูสมุห์ประเสริฐ นะฮะจะมอบให้โยมที่ร่วมทำบุญ สามพัน บาทขึ้นไปนะโยมนะมีเพียงแค่หนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นนะใครได้ก็ได้ ไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะโยมนะจะเป็นของหายากเพราะว่าเป็นรุ่นที่พระอาจารย์ชอบมากเลยโยมสวย นะโยมนะ สวยมากเลยรุ่นรุ่นนี้ให้ลงยาเป็นสีเขียวด้วยสีประจำตัวพระอาจารย์ นะฮะเดี๋ยวจะมอบให้นะครับ เอาแหละท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังโยมจะร่วมบุญเท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีก็ไม่เป็นไร สาธุก็ได้บุญเหมือนกันแต่ใครที่จะร่วมบุญขอเลขมงคลพระอาจารย์ก็คือสองเก้านะโยมนะลงท้ายด้วยสองเก้าอย่างเช่น หนึ่งพัน ยี่สิบเก้า บาทอย่างนี้ สามพันยี่สิบเก้า บาทอย่างนี้หรือว่ายี่สิบเก้าบาทแบบนี้ตามกำลังทรัพย์เต็มกำลังศรัทธาอธิษฐานให้ดีโยม บุญบารมีที่พระอาจารย์ได้สั่งสมกระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติก็ดี นะปัจจุบันชาติก็ดีแล้วก็จะทำต่อไปยังไม่มีสิ้นสุดพระอาจารย์จะขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแผ่บารมีให้กับญาติโยมญาติธรรมของเราทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่มาร่วมงานนะโยมนะ ก็จะได้รับมอบของที่ระลึกนะหลายอย่าง นะฮะไม่ว่าจะเป็น นะฮะกระเป๋าก็ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพที่โยมแม่นุ้ยท่านได้ทำถวายหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าชุดก็ดีสวยมากภาพที่ระลึกอายุมงคลอาตมาภาพนะฮะอย่า ว่าแต่โยมเลยที่ชอบแม้แต่อาตมาภาพก็ยังชอบตัวเองปกติไม่เป็นคนที่ไม่ชอบตัวเองนะโยมนะ <laughs> เออเห็นภาพในภาพแล้วเออ มันชอบตัวเองนะโยมนะ อืมอ้าวศีลมันจับนะโยมเนาะ เอาสาระธรรมที่จะนำมาพูดในค่ำคืนนี้จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อคิดในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะญาติโยมในสถานการณ์ ในยุคที่มันเปลี่ยนไปนะฮะเราจะใช้ชีวิตยังไง นะฮะ ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิด ให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณา โดยเฉพาะข้อคิดในการใช้ชีวิตประการแรกโยมไม่ต้องบินให้สูงอย่างอย่างใครเขา จงบินเอาที่เท่าที่จะอาขออภัยนะ ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ นะญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะ ประการต่อมาโยมว่าในโลกนี้มีสองสิ่งที่รอไม่ได้ หนึ่งก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวที สองก็คือการทำความดี อาตมาภาพมีโอกาสได้ไปแสดงธรรมงานศพวันนี้ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละว่าพ่อแม่ไม่ใช่ยาครู ยาคูรีบกตัญญูก่อนหมดอายุ โยมเครื่องใช้ไม้สอยหรือแม้แต่นม เครื่องดื่มนี่มันจะมีวันผลิต กำกับไว้ ข้างขวดวันหมดอายุกำกับไว้ข้างขวด เราสามารถดูแล้วรู้ได้ว่าเออตัวนี้มันจะหมดอายุวันไหนกินได้ถึงวันไหน แต่ชีวิตของพ่อของแม่เราเราไม่รู้ไม่รู้ได้เลยว่าท่านจะจากเราไปวันไหน นะบางที นะเราอาจจะจากท่านไปก่อนก็ได้ฉะนั้น มีสองสิ่งที่รอไม่ได้นั่นก็คือการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที สองก็คือการทำความดีโยม ความดีไม่มีซื้อขายอยากได้ต้องทำเอาเอง นะฮะ โดยเฉพาะญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ความดีนี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้อง กระทำบำเพ็ญเพราะพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่า ความดีดอเด็กสระอีอ่านว่าดีนี่ตายไปแล้วสามารถนำติดตัวไปได้ ส่วนความมีมอม้าสระอีอ่านว่ามีตายแล้วไม่สามารถในการที่จะนำติดตัวไปได้ ความดีก็ได้แก่บุญกุศลคุณงามความดี ไหว้พระสวดมนต์ถวายทานทำบุญนั่นทำบุญนี้นี่แหละโยม มันจะเป็นเสบียงนี่ในการที่จะ ตามเราไปถึงภพหน้าชาติหน้าแต่ความมีนี่โยมมีข้าวมีของมีเงินมีทองมีรถมีบ้าน ตายไปแล้วเอาอะไรไปได้สักอย่างไม่โยมไม่ได้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้น นะฮะ ดังนั้นบุญนี่มันมันมันจะเปรียบเสมือนเงาที่จะเฝ้าตามติด บุญนี่เป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้ชีวิตสดใสแม้ชีพลับดับร่วงไปบุญยังส่งให้ถึงสุขาวดี นะฮะ ฉะนั้นฝากให้โยมได้เป็นข้อคิดนะอ่ะทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมา ญาติโยมคนที่เอาชนะคนอื่นได้นั้นคือคนที่แข็งแกร่ง แต่คนที่เอาชนะตัวเองได้คือผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง นะโยมนะ ทีนี้ข้อคิดการใช้ชีวิตประการต่อมาก็คือถ้าเราไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ได้อย่าไปไหว้พระโยมมันไม่มีประโยชน์ ถ้าพ่อแม่ของเรายังไม่อิ่มอย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่ม ของดีๆขนไปให้พระกินหมดให้พ่อแม่อดอย่างนี้ตกนรกกันหมดเพราะฉะนั้นโยมต้องเลี้ยงพ่อแม่ก่อน โดยเฉพาะพ่อแม่มีบุญคุณต่อเราพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำนะ ว่าการตอบแทนบุญคุณท่านตอบแทนยังไงก็ไม่หมด นะฮะ โดยเฉพาะวันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เป็นวันที่แม่ทุกข์ที่สุดเสียเลือดมากที่สุดแล้วก็ดีใจมากที่สุดแต่คนบางคนกลับไปเลี้ยงฉลองกับคนอื่น มันจะมีคำกรคำหนึ่งที่พระอาจารย์ชอบพูดอยู่เป็นประจำว่างานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้รุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนงวันเกิดสงซีบชั่นเล่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงาหน้าเศร้านักหญิงแก่ๆนั่งหงอยได้คอยหาย โอ้วันนี้ในวันนั้นอันตรายแม่ข้อสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ก็ไม่บ่นกว่าอุ้มท้องกว่าคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนมาบัดนี้นี่เพราะใครแม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้นกลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็เหริงระเริงใจลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ฉะนั้นเราจึงเรียกกันว่าวันเกิดวันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่าคำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมาให้มารดาเป็นขุดอาคุณเป็นสุขจึงถูกแท้ เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะควรแต่จะคุกเข่ากราบเท้าแม่รำลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด่อย่ามัวแต่จัดงานประจานตัว นะฮะฉะนั้นฝากเป็นข้อคิดนะโยมนะว่าถ้าเราไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ได้อย่าไปไหว้พระมันไม่มีประโยชน์ ถ้าพ่อแม่ของเรายังไม่อิ่มอย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่ม ของดีๆขนไปให้พระกินหมด ให้พ่อแม่อดอยากนี้ตกนรกกันหมดเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงพ่อแม่พ่อแม่เป็นพระพรหมของลูก นะฮะ มีคุณธรรมสี่ข้อถึงเรียกว่าพระพรหมนั่นเองนะฮะ บางคนว่าเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์นี่คือผู้ที่หมดจากกิเลสไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่หัวเราะร้องไห้เสียใจแล้ว นะฉะนั้นพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกนะโยมนะถ้าจะพูดให้ให้ถูกจริงๆอ่าข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมคนอื่นเขาด่าเรา เขาก็ลืมไป แต่เราไปเก็บมาคิดเหมือน เขาอ่าเหมือนเขาอ่าเหมือนเขาคายเศษอาหารทิ้งไปแล้ว เราไปเก็บมากินนะฮะแล้วใครจะโง่โยม ฉะนั้นพยายามในการที่จะอยู่กับปัจจุบันพระอาจารย์สอนอยู่เป็นประจำพยายามในการที่จะตัดอดีตอดีตมันจะเปรียบเสมือนกับคมมีดที่จะมากรีดใจเรา เขาด่าเราเมื่อปีที่แล้ว หลายปีที่แล้วจนคนด่าเขาตายไปแล้วหรือแม้แต่เขา อ่าเสียชีวิตไปแล้วลืมไปแล้วแต่เราเก็บเอามาคิด นะก็เปรียบเสมือนกับเอามีดนี่มาแทงใจตัวเองทำให้ตัวเองเจ็บนั่นแหละโยม ฉะนั้นคนอื่นเขาด่าเราเขาก็ลืมไปแต่เราไปเก็บเอามาคิดเนี่ย นะ เหมือนเขาคายเศษอาหารทิ้งไปแล้วเราไปเก็บมากินแล้วใครจะโง่ละโยมถ้าไม่ใช่เรา นะฮะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมบอดเสียบ้างหนวกเสียบ้างใบ้เสียบ้างจิตจะสบาย นะ ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างจะได้นั่งนอนสบาย รู้ในสิ่งที่ควรรู้บางสิ่งบางอย่างไม่ควรดูก็อย่าไปดูมัน บางสิ่งบางอย่างไม่ควรฟังก็อย่าไปฟังบางสิ่งบางอย่างไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดนั่นเอง ถ้าโยมทำได้อย่างนี้โอ้โยมมันจะสบายเพราะจิตเรามันจะว่าง จิตจะสบายนั่นเองนะฮะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมในโลกนี้มีคนทั้งชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรา ต่อให้เราดีแค่ไหนโยมคนที่ไม่ชอบเราก็ว่าเราไม่ดี ต่อให้เราไม่ดีแค่ไหนคนที่ชอบเราก็ว่าเราดี ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ควรปลงแล้วก็ปล่อยวางนะโยมนะธรรมภาพเด็กก็มีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยโยมก็เหมือนกันโยม นะฮะ ดังนั้นญาติโยมโลกมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะฉะนั้นถ้าโยมอยากจะก้าวข้ามหรือว่าผ่านพ้นไปได้โยมต้องปลงแล้วก็ต้องปล่อยวาง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะฮะปกติมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าหรอกโยม แม้แต่เทวดายังต้องถลาลงจากสวรรค์เมื่อ บุญหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาเห็นเสือหมอบอย่าเชื่อว่าเสือว่าย เผลอเมื่อไหร่กัดกินสิ้นทั้งขนเกิดเป็นคนต้องรู้จักเกรงใจคนอย่ายกตนข่มท่านนั้นไม่งาม นะฮะฝากเป็นข้อคิดนะโยมนะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมอย่าเกลียดคนที่อิจฉาเราแต่จงให้เกียรติที่เขาอิจฉาเราเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าเราดีกว่าเขานั่นเอง นะครับ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาอยากจะฝากญาติโยมญาติธรรมลูกหลานเยาวชนอย่างมากเลยว่าพ่อแม่ไม่ใช่อะไร ที่พอเสียไปจะมีของใหม่มาทดแทน มอเตอร์ไซค์รถยนต์หรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีเมื่อมัน ชำรุดมันหักหรือมันมันเสีย มันก็ยังพอมีอะไรใช่ไหมมาเปลี่ยนแต่พ่อแม่ไม่ใช่อะไรที่พอเสียไปจะมีของใหม่มาทดแทนนะโยมนะ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมก่อนที่จะพูดอะไรให้ถามตัวเองว่าที่จะพูดนี้จำเป็นหรือไม่ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูดโยมนี่เป็นขั้นต้นของการอบรมใจเพราะถ้าเราควบคุมปากตัวเองไม่ได้เราจะควบคุมใจได้อย่างไร นะฮะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมตายแล้วไปไหนไม่ต้องไปสนใจมันโยม แต่ให้สนใจปัจจุบันว่าทำตัวดีแค่ไหน ทำความดีเสียในขณะนี้ตายแล้วก็จะ ได้ไปดีเองโยม นะฮะ ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งที่ดีๆมันก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา หรือเราจะจากไป อ่าหรือว่าตายไปดี นะไปในที่ดีนั่นเอง อ่าข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมคนบางคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทิ้งไว้ให้แค่รอยน้ำตาแต่คนที่อยู่กับเรามาและไม่เคยไปไหนคือคนที่ให้รักแท้ตั้งแต่วันแรกเราเกิดก็คือพ่อกับแม่นั่นเอง อาตมาภาพถึงชอบพูดอยู่เป็นประจำว่าเราอาจจะมีเพื่อนได้หลายคน มีแฟนได้หลายคนมีลูกได้หลายคนแต่เราเชื่อไหมเราจะมีพ่อมีแม่ได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นะฮะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมคนจนยิ่งจนเพราะทำอ่าขออภัยคนจนยิ่งจนเพราะทำรวยคนรวยยิ่งรวยเพราะทำจน ฉะนั้นโยมทำตัวให้เป็นปกติใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ชีวิตก็จะเป็นปกติ นะฮะฉะนั้นญาติโยมสาธุชน จนนี่มันมีหลายจนนะจนเพราะไม่มีจนเพราะไม่พอ โยมอยู่ในจนลักษณะแบบไหน มีแล้วยังไม่พออยากได้มากกว่านี้อีก นะฮะจนเพราะไม่มีท่านว่าอย่างนั้น อ่าจนจนเพราะไม่มีก็คือไม่มีจริงๆจนเพราะไม่พอก็คือมีแล้วยังอยากได้อีกนะฮะ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมล้มเองลุกเองนักเลงพอโยม <laughs> ล้มเองลุกเองล้มตรงไหนลุกตรงนั้นนี่แหละ คนเข้มแข็งโยม นะฮะ พูดไปพูดมาก็ง่วงนะโยมนะตาจะปิดนะวันนี้ก็ สั่งงานทั้งวันไปเทศแล้วก็กลับมา อาจจะไม่ถึงสี่ทุ่มครึ่งนะโยมอย่าว่ากันนะโยมนะ มาเข้ารายการญาติธรรมท่านไหนที่จะร่วมบุญนะ ก็ร่วมได้นะพระอาจารย์ปิดยอดการทำบุญพรุ่งนี้ในเวลา สามโมงเช้า ส่วนโยมท่านไหนที่โอนเข้ามาแล้วก็สาธุโขโมทนาส่วนใครที่จะโอนใหม่อีกโอนมาแล้วแต่อยากโอนอีกเอายอด ก็โยนโอนเข้ามาใหม่อีกได้เลยนะลงท้ายด้วยสองเก้านะโยมนะกี่บาทก็ได้นะฮะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาทุกความพยายามอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จแต่ทุกความสำเร็จต้องใช้ความพยายาม นะถึงแม้เราจะลงไม้ลงมือสุดฝีมือลายเท้าอาฟิตสุดฝีมือลายมือโยม แต่มันก็จะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป แต่ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องใช้ความพยายามนั่นแหละโยมนะครับ อ่าทีนี้ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมอย่าสักแต่ว่าฟังได้โยมเด้อให้โยมนำไปปฏิบัติด้วย นะฮะทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ทำใดก็มีค่าถ้ามันทำมันปฏิบัติเหมือนเรา ท่านทั้งหลาย นะฮะ อ่านฉลากยานั่นแหละรู้สรรพคุณยาแต่ไม่กินยามันก็ไม่สามารถในการที่จะรักษาโรคหรือว่าบรรเทาอาการได้ นะธรรมะก็เหมือนกันลำพังแค่ฟัง เพียงพังแค่คิดแต่ไม่นำไปปรับใช้ในชีวิตมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาชีวิตอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่ชีวิตจะเป็นทุกข์อาจจะเป็นอย่างที่เราทำนี่โยมชีวิตอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดตามที่เราวาดหวังไว้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ชีวิตจะเป็นอย่างที่เราทำเราทำยังไงก็จะได้อย่างนั้นแหละโยม นะครับ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมไม่ว่าทำงานที่ไหนก็ต้องอดทนเกิดเป็นคนอย่าท้ออะไรง่ายๆเจออุปสรรคก็ต้องอดทนเพราะอยู่ที่ อยู่ที่ไหนก็มีอุปสรรคเหมือนกัน นะฮะมันเป็นโลกธรรมโยมมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญมีได้ลาภเสื่อมลาภนะได้ก้อยเสื่อมก้อย <laughs> นะฮะ อ่าทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยม เขาบอกใช้ก็หมดไม่ใช้ก็หมดก็คือเวลา จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับเวลาที่ยังเหลืออยู่โยมคนเราอย่างเก่งก็อยู่ไม่เกินร้อยปีแต่คนที่อยู่อยู่ในสภาพนั้นก็โอ้แทบที่จะช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะโยมเป็นภาระให้กับคนอื่น นะ เวลา มีค่าต่อชีวิตนะโยมนะยิ่งเวลาที่เหลือน้อยนิดคือเวลาที่มีค่า ฉะนั้นจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับเวลาที่ยังเหลืออยู่ เราจะตายวันตายพรุ่งเรายังไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลยนะโยมนะ ทีนี้ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมชีวิตคนเรามันสั้น ผิดใจกันให้รีบเคลียร์สงสัยอะไรให้ถามรักและคิดถึงก็ให้บอก อาอภัยได้ก็อภัย เผื่อวันพรุ่งนี้จะไม่ได้พูดอะไรกันอีกแล้ว นะฮะ ฉะนั้นชีวิตเราสั้นมากเลยนะโยมนะ ประการต่อมาโยมชีวิตที่มีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวยมีเกียรติหรืออายุยืนฟังดีๆนะโยมนะแต่ชีวิตแต่ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนมีคุณค่าและทำให้ชีวิตคนอื่นมีค่า นะฮะ โอ้ง่วงมากจริงๆโยม แทบที่จะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว นะฮะ ข้อคิดในการใช้ชีวิตประการต่อมาโยมเวรกรรมมีอยู่จริง นะฮะ เราไม่ใช่คนกำหนด ไม่ต้องไปสาปแช่งใครให้บาปปากเราเพราะสุดท้ายแล้วกรรมใด กรรมใครกรรมมันก็จะไล่ตามทันนั่นเอง นะครับ โอ้ไม่ไหวจริงๆโยมคงจะเอาไว้เพียงแค่นี้แหละโยมง่วงจริงๆขออภัยนะโยมนะ สรุปดังนี้นะโยมนะ โยมท่านไหนที่จะร่วมบุญก็ร่วมนะพรุ่งนี้พระอาจารย์จะปิดยอดการทำบุญในเวลา เก้าโมงเช้าหรือว่าเก้านาฬิกา นะฮะเราจะแจ้งทางไลน์กลุ่มทางเพจให้โยมได้รับทราบเอาบุญด้วยกันนะฮะ โยมท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพถวายมาพระมหาเถระนะโยมนะนิมนต์มาสี่รูปนะฮะ รูปละ หนึ่งหมื่น บาทโยมก็ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารขึ้นด้านล่างนี่แหละ เจ้าภาพถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็รับไทยธรรม ยี่สิบเก้ารูปรูปละ สามพัน บาท นะฮะ รูปละ สามพัน บาทนะเจ้าภาพไทยธรรมก็ชุดละ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวจะให้เข้าถวายด้วยท่านมานะโยมนะ แล้วก็ต้องมาแจ้งอาตมาภาพด้วยนะว่าโยมเป็นเจ้าภาพอะไร นะฮะ นี่มันลืม พูดไปพูดมาก็หลงแล้วโยม มันเบอร์เบอร์แล้วมันง่วงมาก นะฮะคงเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาเล่าต่อให้โยมได้ฟังก็แล้วกัน นะโยมนะส่วนโยมท่านไหนที่ร่วมบุญมาแล้วก็สาธุโขโมทนานะโยมนะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องสุขกายสุขใจร่ำรวยรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ นะด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุ พรุ่งนี้ฟังใหม่ไม่ไหวจริงๆโยม ง่วง